สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่อง ทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สโมสรจากประเทศเกาหลีใต้ คู่แข่งของทีมแบงค็อกยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยในศึก AFC Champions League ว่าในซีซั่นนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สโมสรชั้นนำแห่งศึกเคลีกวันของเกาหลีใต้ พวกเขานั้นเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในลีกแดงกิมจิ โดยสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดภายในประเทศได้มากที่สุดในบรรดาคู่แข่งร่วมลีกถึง 9 สมัยด้วยกัน ซึ่งพวกเขานั้นได้แชมป์เคลีกครั้งแรกในปี 2009 และนับตั้งแต่นั้นมาพวกเขาแทบจะผูกขาดแชมป์เคลีกมาโดยตลอด ในทศวรรษที่ผ่านมานั้นมีเพียงแค่ 5 ฤดูกาลเท่านั้น จนถึงปัจจุบันที่พวกเขาพลาด trophy นี้ไปประดับตู้โชว์ของสโมสร ในส่วนของผลงานของทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในเกมระดับ AFC Champions League นั้น พวกเขาเคยคว้าแชมป์รายการนี้ไปทั้งหมด 2 ครั้งในปี 2006 และปี 2016 ซึ่งพวกเขานั้นแทบจะเป็นขาประจำที่ต้องมีชื่อลงเล่นในถ้วยยักษ์ใหญ่ของเอเชียนี้ โดยนับตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา มีเพียงแค่ปี 2017 เท่านั้น เพียงปีเดียวที่พวกเขาพลาดในการลงเล่นในรายการนี้ ในซีซั่นนี้นั้นทางทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ใช้บริการทางด้านของแดเนียล เปเตชชู กุนซือวัย 55 ปีชาวโรมาเนีย คุมทีมณขณะนี้ เขานั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในการคุมทีมระดับสโมสรในลีกบ้านเกิดของเขา โดยการพาทีมอูนิเรียอูเซเซนีคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโรมาเนียเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร และพาทีมไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมได้อีกด้วย และพาทีม CFR Cluj ยักษ์ใหญ่แห่งลีกโรมาเนีย คว้าแชมป์ลีก 5 สมัยติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2022 โดยเขานั้นเพิ่งเข้ามารับงานเป็นนายใหญ่ของทีมชุนบุกเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง หลังจากที่ทีมในช่วงต้นซีซั่นมีผลงานอย่างย่ำแย่ ในแบบที่พวกเขาไม่ควรจะเป็น โดยนับตั้งแต่ที่เปเตชูเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับทีมนั้น เขาลงคุมทีมไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 7 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 5 นัด ซึ่งณขณะนี้สถานการณ์ของทีมนั้นก็ไม่ดีมากนัก เพราะอันดับตารางคะแนนนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 ยังอยู่ในโซนล่างที่ต้องไปเพย์ออฟลุ้นหนีตกชั้น แถมในฤดูกาลปกตินั้นก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่เกมเดียว ซึ่งพวกเขาต้องเจอกับ FC โซทีมอันดับที่ 5 ของลีก แต่เกิดว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้ ในซีซั่นนี้เขาต้องลุ้นเหนื่อยในการดิ้นรนหนีตกชั้นโดยทันที ในส่วนตัวนักเตะของทีมชุนบุกในซีซั่นนี้นั้นที่ลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่ประกอบด้วยผู้รักษาประตูคิมจองฮุน จอมมินกี พักบอมซู กงซียอน คิมแทยัง ในส่วนของกองหลังประกอบด้วยโทมัสเปตาเชก นักเตะสัญชาติสาธารณรัฐเช็ก จองแทอุก พักจินซอป ยุนยองซัน กูจารยอง คิมจินซู ชเวชอนซุน ฮงจองโฮ ฮงจางอู จองอูแจ ยูเยชาน อีอูยอน โนยุนซัง พักชานอู และยูซูวาน และอานฮยอนบอม ในส่วนของกองกลางประกอบด้วยฮันคโยวอน แพ็กซึงโฮ อีซูบิน จุนอามาโนะ นักเตะสัญชาติญี่ปุ่น มุนซอนมิน แมงซองอุน และยูแจมุน โอแจยอก คังยอนซอก พักแจชุน นาน่าโบเต็ง นักเตะสัญชาติกาน่า คิมแรอู และโดแจกยอง ในส่วนของตำแหน่งกองหน้าประกอบด้วยกุสตาโวโซซา นักเตะสัญชาติบราซิล พักแจยอง อีดองจุน ซงมินคยู ลาฟาเอลดาซินวา นักเตะสัญชาติบราซิล อีซองยุน พักจุนบอม อีจุนโฮ ยุนโดวอน อิงคยูดง พักคยูมิน อังเดรหลุย นักเตะสัญชาติบราซิล และคิมชางฮุน ในส่วนของนักเตะ key man ของทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นั้นที่เด่นหลักๆเลย รายแรกจะเป็นทางด้านของมุนซอนมิน ตัวรุกริมเส้นวัย 31 ปี ที่เคยมีประสบการณ์ในการค้าแข้งในลีกสวีเดน กับสโมสรออสเตอร์ซุน และเยอร์กาเดน และตัวเขานั้นก็เคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ไปลุยศึกฟุตบอลโลกเมื่อปี 2018 มาแล้ว โดยในซีซั่น 2023 นี้นั้น เขาทำไป 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เป็นดาวซัลโวของทีมณขณะนี้ มากันที่นักเตะ key man อีกหนึ่งราย นั่นก็คือทางด้านของซงมินคยูศูนย์หน้าวัย 24 ปี โดยเขานั้นติดทีมชาติชุดใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นหนึ่งในขุนพลของทัพโสมขาว ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ที่ผ่านมา โดยในซีซั่น 2023 นี้นั้น เขาทำประตูไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เป็นดาวซัลโวของทีมณขณะนี้ร่วมกับทางด้านของมุนซอนมิน และตัวเขานั้นมีส่วนร่วมกับการทำประตูมากที่สุดของทีมในซีซั่นนี้ที่ 8 ประตู แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากในเกมที่พวกเขาน่าจะต้องเล่นกับแบงค็อกยูไนเต็ดที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั้น ตัวซงมินคยูจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้อย่างแน่นอน เพราะตัวเขานั้นยังติดภารกิจรับใช้ชาติในการไล่ล่าเหรียญทอง ในศึกเอเชียนเกมที่หางโจวอยู่ เพราะกับเพื่อนร่วมทีมชุนบุกอีก 4 คน ทั้งแพ็กซึงโฮ พักจินซอป พักแจยอง และคิมจองฮุน แต่ในนัดที่พวกเขากลับไปเล่นในบ้านของตัวเองนั้น ทีมแข้งเทพจะไม่พลาดตัวกับพวกเขาเหล่านี้อย่างแน่นอน ในส่วนของสถิติของสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในการเจอกับทีมสโมสรจากไทยนั้น พวกเขาเคยวัดกับตัวแทนของเราในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมด 13 นัด โดยพวกเขานั้นชนะไป 8 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น โดยนัดที่พวกเขาต้องปราชัยให้กับตัวแทนจากสยามประเทศนั้น พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้ง 2 เกมในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เมื่อปี 2018 ในนัดเยือนด้วยการแพ้ไปด้วยสกอร์ 2-3 และในรอบแบ่งกลุ่มปี 2019 ในนัดเยือนที่พวกเขาแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-0 นอกนั้นตัวแทนสโมสรจากไทยทั้ง BEC เทโรศาสนะ เมืองทองยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ด และ BGPathumUnited ไม่เคยสามารถเอาชนะสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งแดนกิมจิทีมนี้ได้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในฤดูกาลปัจจุบันคู่แข่งของแบงค็อกยูไนเต็ดในศึก AFC Champions League ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ